แล้วก็ตอนนี้เนี่ยที่นี่เนี่ยไม่จำเป็นต้องใส่แมสอีกต่อไปนะ ก็คือแล้วแต่เลยใครอยากใส่ก็ใส่ ใครไม่อยากใส่ก็ไม่เป็นไร แต่ว่าเนตันกับติน่านะคะ เราฉีดวัคซีนแล้ว เราก็เลยไม่ใส่กัน แล้วคนส่วนใหญ่ก็ไม่ใส่นะ แต่ว่าก็แล้วแต่ก็มีคนใส่บ้างนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ในห้างแล้วนะติน่าไม่ได้แต่งหน้า ควรจะแต่งไหมเนี่ย <laughs> แต่ว่าเห็นแถวข้างหลังตรงนั้นปะเห็นแถวข้างหลังตรงนั้นป่ะนะติน่าไม่กล้าถ่ายตรงๆนะ แต่เขากำลังรับไอ้นี่อยู่ รับวัคซีนโควิดอยู่ เขามีการแจกวัคซีนโควิดในห้างด้วยสุดยอดมากนะคะ และนั้นก็เป็นร้านเสื้อผ้า แล้วก็นั่นแหละ เดี๋ยวไปดูไปซื้อของต่อ แต่เมื่อกี้เดินผ่านแล้วว่าน่าสนใจดีแบบแจกวัคซีนกันในห้างแบบง่ายๆอย่างนี้เลยอ่ะ ดีเนาะ ห้างใหญ่มาก ทั้งหมดเนี่ยอยู่ในห้างนะเห็นไหมโอ้นะ อยู่ในห้าง แล้วก็ไปเชิญมานิดนึง หมุนมานิดนึงก็เป็นห้าง เห็นไหมทุกอย่างอยู่ในห้างหมดเลยใหญ่มาก
ก็ติน่าก็เพิ่งกลับมานะคะก็ไม่ได้ถ่ายในห้างเยอะเนาะอะไรเงี้ย เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันยุ่งๆอะเนาะ คนมันก็เยอะๆด้วย ก็เลยมา unbox เลยละกันมาดูว่าซื้ออะไรมาบ้างนะคะ อย่างแรกเลยก็คือ Pandora นะคะ เป็นร้านล่าสุดที่เราเพิ่งไปมาด้วยติน่าก็ไปซื้อเป็นกำไลข้อมือมา นี่มันจะมีความแบบว่าน่ารัก มีความกระจุงกระจิ้งอ่ะ ซึ่งติน่าก็เล็งๆมานานแล้ว อยากได้มานานแล้ว ก็จะมีหัวใจที่น่าซื้อมาเนาะ แล้วก็มีหัวใจอีกอันนึง แล้วก็มีฟลามิงโก มีดอกไม้ อันนี้ก็เป็นคลิปนะ ก็เป็นดอกไม้ แล้วก็เป็นสีแบบสี rose gold นะคะ สีชมพูที่น่าชอบ โอเคเลย น่ารักมากนะคะ คือแบบว่าติน่าศึกษาแบรนด์นี้มาสักพักนึงแล้วว่าเฮ้ยทำไมเขาขายจิวเวลรี่ยังไงวะ ขายแบบขายจิวเวลรี่อย่างเงี้ย แต่แบบสามารถขายได้ราคาเท่าทอง ทั้งที่มันไม่ใช่ทองอะไรเงี้ยติน่าก็เลยเข้าไปดูแบบไปดู service ไปดูวิธีการขาย ไปดูเรื่องราวของเขาหรืออะไรเงี้ยเนาะ แล้วก็ดูดีก็น่ารักก็น่ารักดีนะก็รู้สึกชอบเลยนะ ชอบเลยในทันที เพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นไหมเวลาติน่าเข้าไปซื้ออะไรเนี่ยติน่ามีจุดประสงค์จุดมุ่งหมายนะ ไม่ใช่เข้าไปเพราะว่าอยากใช้ตังค์เฉยๆไม่ใช่ <laughs> เข้าไปแล้วมีเบื้องลึกเบื้องหลังแล้วศึกษาโครงสร้างธุรกิจของเขาอะไรอย่างงี้อันนี้เอาไว้ใช้อ้างกับแฟนใช้อ้างกับแฟน <laughs> แล้วก็โรงงานเขาอยู่ที่ประเทศไทยด้วยนะเออดีปะล่ะเนี่ยถ้าสมมุติว่าคนไทยเนี่ยเราให้ความสำคัญหรือว่าให้อะไรกับพวกศิลปะหรือ detail อะไรอย่างเงี้ยเยอะๆนะ เราสามารถที่จะมีบริษัทหรือว่ามีร้านอะไรแบบเนี้ยที่ไปออกไปแบบส่งออกไปได้ทั่วโลกได้เลยนะ อย่าง Pandora เนี่ยเจ้าของเขาไม่ใช่คนไทย แต่ว่าคนที่ทำพวกอะไรพวกเนี้ยหรือโรงงานเขาเนี่ยอยู่ที่ไทยนะ น่ารักมากชอบมากชอบมากจริงๆนะ แล้วก็อะไรอีกซื้ออะไรอีกก็เสื้อผ้าธรรมดา ซึ่งเนี่ยไม่ค่อยซื้อเสื้อผ้าเยอะนะเนี่ยชอบซื้อเสื้อผ้าที่ TJ Maxx มากกว่า <laughs> แต่ว่าเวลาที่ซื้ออะไรที่แบบว่าเป็นร้านอะไรเงี้ยแต่ก็พยายามซื้อดีๆที่น่าจะไม่ค่อยชอบช็อปที่แบบ H&M หรือแบบว่า Forever 21 อะไรเงี้ย แต่ก่อนชอบนะ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยชอบแล้ว เพราะว่ารู้สึกว่าคุณภาพมันแย่ลง เช่นสมมติว่าเราซื้อเสื้อมาตัวหนึ่งมันถูกก็จริงสมมติว่า 5 ดอลลาร์ 150 บาทเนี่ย แต่ว่าซักไปประมาณ 3-4 ครั้งอ่ะมันก็เริ่มเปื่อยแหละ คือคุณภาพมันไม่ดี ก็เลยซื้อแบบโอเคแพงๆดีๆไปเลยดีกว่า แล้วเราก็ใส่ได้นานๆ อย่างรองเท้ากุชชี่ที่น่าให้ดูไปเมื่อตอนเช้าใช่ไหมอันนั้นที่น่าก็ใส่มา 2 ปีกว่าแล้วนะ ก็ถือว่าทนแล้วก็ถือว่าคุ้มค่ากับการใช้งานมากนะคะ ก็ติน่าสำหรับติน่ารู้สึกว่าไม่แพงถ้าติน่าใส่ตลอดนะ แล้วก็ ติน่าก็ไปอีกร้านหนึ่งมาชื่อว่า White House Black Market นะคะ เป็นร้านที่เขาขายพวกเสื้อผ้าที่ไซส์เล็กอะเออเพราะว่าติน่าเป็นคนตัวเล็กใช่ป่ะ แล้วฝรั่งเขาก็ชอบขายอะไรตัวใหญ่มันก็ใส่ไม่พอเนาะ ไม่ใส่ไม่พอมันก็ใส่ไม่ได้ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็เหมือนเป็นเสื้อคลุมธรรมดาอะไรอย่างนี้ แต่ว่าเป็นแบบเสื้อคลุมยาวหน่อย ตรงที่ติน่าชอบนะคือติน่าชอบตรงกระดุมกระดุมป่ะมีล็อกแบบนี้เหมือนกระเป๋าเลยอะเห็นว่า เวลาที่เราแบบว่าดูเสื้อผ้า เราดูว่าอันไหนแพงอันไหนถูกจากไหนรู้ว่าจากกระดุมนะ เพราะนั้นนะ ถ้ากระดุมมันเป็นแบบกลมๆพลาสติกนะ <laughs> มันก็จะดูถูก แต่ถ้าสมมติว่ากระดุมดูแพงมันจะทำให้เสื้อผ้าเราดูแพงโอเคป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยดูเสื้อผ้าดูง่ายๆเลยดูจากกระดุมนะ แต่ว่าเอาจริงๆเราซื้อถูกๆมาเปลี่ยนกระดุมก็ได้นะ <laughs> พอพูดแบบนี้ก็แบบเอาซื้อเสื้อผ้าถูกๆมาเปลี่ยนกระดุมก็ได้นะ แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นสูทแบบนี้นะคะ เป็นเสื้อสูทเพราะว่าติน่าเป็นนักธุรกิจเนาะ <laughs> keyword วะ keyword ก็คือแบบนี้นะ ซึ่งจริงๆติน่าก็มีสูทอยู่แล้วแหละ แต่ว่าอีกตัวหนึ่งแบบสูทที่ติน่าใช้ใส่ประชุมบ่อยๆที่เห็นในคลิปหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม ได้มันซื้อมาจาก H&M นะ <laughs> คิดว่าตัวเท่าไหร่ไม่รู้ไม่ถึงพันนะ แต่อันนี้ก็ค่อนข้างแพงค่อนข้างแพงหน่อยเพราะว่าก็คุณภาพก็ดีเลยแล้วก็หนาอะไรอย่างงี้ แต่ว่าสิ่งเดียวที่ไม่ชอบคืออะไร คือกระดุม เห็นไหมกระดุมอ่ะมันดูถูกใช่ไหมมันก็เลยเหมือนถูกแต่จริงๆอันนี้ก็โอเคนะ เดี๋ยวไปเปลี่ยนกระดุมเอา <laughs> โอเคแล้วก็เป็นเสื้อผ้าสองชุดเท่านั้นที่ซื้อมานะคะ อีกอันนึงที่ติน่าซื้อมาจากร้านนี้นะคะ ก็จะเป็นจิวเวลรี่ ซึ่งเขาก็ใส่มาให้ในถุงแบบนี้ แกะดู โอเค ก็จะมีอันหนึ่งที่เป็นแบบนี้ นี่สวยนะมีมุกมุกอะไรอย่างนี้ แล้วก็มีแบบว่าห้อยๆหลาย ๆ ชั้นนะ อันนี้คิดว่าถ้าใส่กับแบบว่าชุดที่แบบเรียบๆธรรมดาธรรมดาจะสวย แต่ว่าเดรสติน่าอันเนี้ยมันดูแบบยุ่งวุ่นวายอยู่แล้วอะถ้าไปใส่นี่ก็ดูยุ่งเข้าไปใหญ่เลย มันก็จะไม่สวยเนาะ ก็ไม่เป็นไร มันไม่เข้ากับเดรสนี้ แต่มันจะต้องเข้ากับชุดอื่น โอเคไหม <laughs> คิดมาแล้วเป็นอย่างดี แล้วก็อีกอันนึงก็เป็นอันนี้ นี่ อันนี้สวยนี่เป็นสีแดง ก็ มันไม่เข้ากับชุดที่ติน่าใส่อยู่ตอนนี้หรอก แต่ว่าถ้าไปใส่กับแบบว่าชุดเรียบๆเนี่ย เช่นแบบเสื้อสีดำ เสื้อสีเขียว เขียวกับเขียวเข้มอะไรเงี้ย หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันเรียบๆอ่ะ มันก็จะสวยกว่า ซึ่งมันไม่เข้ากับอันนี้ ไม่เข้ากับเดรสนี้ มันก็เลยดูแบบยังไงก็ไม่รู้นะ แต่ไม่เป็นไร โอเคอันนี้ก็จบไปเนาะ แล้วก็ไปซื้อรองเท้ามาอีกแล้ว เหมือนเมื่อวาน เมื่อวานก็ซื้อรองเท้า วันนี้ก็รองเท้าอีก โอเค แต่เป็น slipper นะคะ เพราะว่าติน่าอยากได้ slipper ใหม่มาสักพักหนึ่งแล้ว เป็น slipper ของ UGG <laughs> น่ารักมากเลยติน่าเคยมี slipper UGG แล้วนะ แล้วก็ใส่จนแบบใส่จนเปื่อยเลยอะโอเคว่าใส่จนเปื่อยเลยก็เลยได้เลิกซื้อใหม่นะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่น่ารักมากดู pattern นะคะ ถ้าใครรู้ถ้าอยู่ต่างประเทศเนี่ยต้องรู้จักยี่ห้อนี้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าโด่งดังมากในเรื่องของรองเท้าที่ไว้ใส่กันหนาวใช่ป่ะ อันนี้เขาก็ทำเป็นแบบอย่างอื่นบ้าง slipper บ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยติน่าชอบมาก ใส่แล้วเท้าก็อุ่นด้วยนะ มันอุ่น แล้วก็ไม่ได้แพงมากนะคะ แล้วก็อีกอันนึง มีแค่นี้แหละที่ติน่าซื้ออะเอออันเนี้ย มีแค่นี้แหละที่เป็นของติน่าที่เหลือก็จะเป็นของเนตันหมดเลย เนตันก็ซื้ออะไร extra มากกว่านี้นะ เขาก็ไปที่เราก็ไปที่ Nordstrom Rack มา เพราะว่าเนตันอยากได้เสื้อโปโลแบบโปโลของ Ralph Lauren อะไรเงี้ย แต่ว่ามันไม่มีนะ ก็เลยซื้อแบบ off brand มาตัวหนึ่ง แล้วก็แวะไปที่ Macy's นะ ไปซื้อโปโลจาก Macy's นะคะ ก็จะเป็นโปโลประมาณนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ ของ Ralph Lauren แล้วก็เนตันก็ซื้อมาแบบเนี้ย5ตัวแต่คนละสีกัน <laughs> เพราะว่าเนตันจะชอบใส่อะไรที่แบบว่าไม่ต้องคิดมากอะโอเคป่ะแล้วก็ดูที่เนื้อผ้าเป็นหลักเขาไม่ต้องแบบไม่ต้องมาคอยนั่ง mix and match หรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะใส่แต่แบบเนี้ยเขาก็เลยซื้อเนี้ยมา5สี5ตัว แต่ว่านี่นะที่บ้านก็มีเยอะแล้วนะ มีเป็น10ตัวเลยที่เป็นโปโลแล้วเหมือนกันหมดเลยยกเว้นว่าเป็นคนละสี แล้วก็เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆเนาะแล้วก็เนตันก็ซื้อรองเท้ามาด้วย Can I see your shoes again? นะ ซึ่งเนตันซื้อรองเท้ามาตั้งสองคู่เนี่ยโหสุดยอดนะ อันนี้รองเท้าของเนตันนะ <laughs> คือกุชชี่สีดำ <laughs> เพราะว่าตีน่าเชียร์ไงบอกว่ากุชชี่ใส่สบายกุชชี่ใส่สบายอะไรเงี้ย ตอนแรกก็บอกให้เขาซื้อสีขาวมา มันจะได้ match กัน แต่ปรากฏว่าอะไร ปรากฏว่าเขาไม่ชอบสีขาวเขาชอบสีดำมากกว่า ก็เลยสีดำก็โอเคนะ มันก็ match อยู่มันก็ match อยู่ แล้วก็อีกอันนึง extra มาก ๆ เลยนะ No, I put like nicely place it there. แล้วทีนี้ไปได้ไปหยิบรองเท้าอีกคู่หนึ่งมาเดี๋ยวจะโชว์ให้ดู แล้วมันค่อนข้างแพงอยู่เหมือนกัน แล้วตีน่าเอามาวางไว้ตรงพื้นนะหยิบมาแค่ข้างเดียวแล้ววางไว้ตรงพื้น แล้วเนตันก็ถามว่า นี่โยนรองเท้าขึ้นเลยเหรอ <laughs> ตีน่าบอก No, I nicely placed it there. <laughs> เปล่าเราค่อยๆวาง เราไม่ได้โยนเราค่อยๆวาง มันคือคู่นี้ของ Balenciaga Oh my god รองเท้าที่เหมือนถุงเท้าอะนะ ก็นั่นแหละ คิดว่าน่าจะรู้ราคากันแหละ ไม่รู้ก็search เอาเนาะ ก็อันเนี้ยตอนแรกจะซื้อแบบสีดำไปเลยอะไรเงี้ย แต่พอแบบใส่แล้วมันเหมือนไอเนี่ย เหมือนแบบใส่แต่ถุงเท้า <laughs> เหมือนไม่ได้ใส่รองเท้าที่รู้สึกว่ามันดูตลกอ่ะ ก็เลยบอกเออเอาอันนี้ดีกว่า มันดูมีลายๆเออมันจะได้ดูเหมือนกับว่าเราไม่ได้ใส่แค่ถุงเท้าอย่างเดียว แล้วก็โอเค สวย มีความสวยแล้วก็ใส่สบายนะ โอเคเลย ชอบของเนตันนะไม่ใช่ของติน่า <laughs> ก็มีเท่านี้นะคะ ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปกินข้าวแล้ว ไปกินร้านเดิมแหละ เพราะว่ามันเป็นร้านอาหารของโรงแรมแล้วก็คือเดินลงไปชั้นล่างแค่นั้นเอง แล้วก็ พรุ่งนี้ก็เตรียมเดินทางไปอีกโรงแรมหนึ่งไปอีกเมืองหนึ่งเมืองที่เพื่อนแต่งงานนะคะ ก็เดี๋ยวถ่ายอีกทีก็คงจะไปถึงโรงแรมนั้นแล้วเนาะ ส่วนเรื่องของไอเดียนะคะที่บอกว่าไปเดินเพื่อเอาไอเดียใช่ไหมก็ยังไม่ค่อยได้ไอเดียอะไรเยอะแยะ แต่ว่าเดี๋ยวคืนนี้โอเคเดี๋ยวไปกินข้าวแล้วเดี๋ยวติน่าจะกลับมาที่โรงแรมตรวจการบ้านนักเรียน แล้วก็ catch up นะ catch up คืออะไรคือดูเรื่องงานตามงานน้องๆในทีมนิดนึงนะคะ แล้วก็ประมาณนี้แหละ แต่ว่า อาจจะดูเหมือนติน่าซื้อเยอะนะ แต่ว่าเอาจริงแบบไม่ได้ช็อปแบบมันๆอย่างเงี้ยมันนานมากแล้วว่าเพราะว่าโควิดด้วยใช่ไหมแล้วก็ติน่าอยู่ไอโอวาติน่าอยู่ในเมืองเล็กๆอ่ะ เมืองชื่อ Cedar Falls นะ มันไม่มีแบบมันแทบไม่มีเลยดีกว่า มันมีแหละแต่มันแบบว่ามันไม่ได้มีแบบว่าร้านเยอะร้านเสื้อผ้าร้านรองเท้าหรืออะไรเงี้ยมันไม่ได้มีเยอะ แล้วก็เป็นความอัดอั้นตันใจอึดอัด <laughs> อยากใช้ตังค์พอมาที่เมืองใหญ่ๆเงี้ยอย่างมินนิแอโพลิสใช่ไหมก็เป็นเมืองใหญ่เมืองหนึ่งเลยนะของอเมริกาเลยนะ ก็เลยสนุกเลยใช่ไหมนานๆมาทีก็นะไปเปไปเปไปนะคะเพราะนั้นโอเคเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีวันพรุ่งนี้เนาะวันนี้ก็มีเท่านี้แหละ